ดู
กอ
กอ
อ่าน
กู
กู
กู ดา กี้
กีลูก เสียงต่ำลูก กออีกี ไม้เอกกี่
เป่า อู แก แต่
ไม่ใช่ลูก ตอเอาเตา ไม้เอก
เต่า
เต่าลูก เสียงต่ำหมดเลยลูก เสียง
แบ
บออาบา ไม้เอก บาลูก
เก่า
ไม่ใช่ลูก ตออำตำ ไม้เอก
ต่ำ
ต่ำ
ไก่ ปี บอ แต่ ปู่ ต่อ เก่า ป่า ก่อ
ลูกอ่านนะลูก ได้ไหม
เป่า ปี
เป่าปี่ลูก คำแรก คำที่สองลูก
ดอ
ดู
ดู เต่า ไก่ ป่า
ครับ ต่อไปลูก
ต่อ ไก่
อันนี้ลูก
เต่า ดำ ต่อ ไป เก่า แก่ ไก่ อู
ตออา ตาลูก ตา
ตาแก่
ไม่ใช่ลูก
ไป ป่า
ถูกต้องลูก อ่านไปเลย ปู
ปูแก่
ปูแก่ลูก
ปูแก่ใจ
ดี ไก่
ไก่
อู
อู ตีไก่ ป่า
ครับ ปู ต่อไปลูก ปู
ปูแก่ ใจดี
โอ้ ถูกแล้ว ตัวนี้ลูก ตัวนี้ ตา
ตา
ดี เป่า
เป่าปี่
ครับ ปู
ปู กอ เกา
เตา
เต้า
ดี
ดี
ตา
ตา
แก
แก ดี
ไปลูก ไป
ไป
ต่อ
ต่อ ไก่ ป่า
ต่อไปลูก เกา เป๋าหมิงอ่านลูก เก่า
เก่า แก่ แต่
ระวังระวังขาดลูก เก่าแก่ แต่
ปู่ แก่
แต่ลูก
แต่ ตา
โอเค บ๊ายบาย